ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ มาทุกคนอยู่ด้วยกันทุกคน
กกต.ประจำจังหวัดสระแก้วให้ความรู้การเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สอบจ.สระแก้ว เช้าวันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นายอุดมพรทิพโพผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้ว เปิดโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้ง ในกิจกรรมให้ความรู้เท่าทันในการกระทำผิดทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วและผู้ติดตามจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้สาระสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นข้อปฏิบัติและข้อห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและให้ความรู้เกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้สมัครรับเลือกตั้งรวมทั้งการจัดทำบัญชีค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นรวมทั้งตอบข้อซักถามของผู้สมัครรับเลือกตั้งอีกด้วย
ก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าการให้ความรู้วันนี้นะครับมีมีทั้งผู้ที่ต้องนำเรียนว่าผู้สมัครเองต้องเข้าใจในข้อกฎหมายนะครับมีผู้สมัครทั้งหมดหกสามท่านเนี่ยจะต้องรู้กฎหมายรวมถึงระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกคนจะต้องมีความรู้เท่าทันกันในข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นในการที่จะเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ จากนี้ไปอีกสามสิบห้าวันเนี่ยนะครับท่านผู้มีสิทธิเลือกตั้งเองนะครับรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเราต้องมาช่วยกันนะครับก็ให้กำลังใจกับทุกท่านครับว่าอยู่ในกฎกติกาเราอยากเห็นการเลือกตั้งที่สมานฉันท์หมายถึงว่าไม่ว่าว่าก่อนหรือหลังนะครับในการเลือกตั้งก็เป็นธรรมดาต้องมีการแข่งขันแต่ให้สู้อยู่ในเกมในกติการู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับแล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับก็เป็นเรื่องของการที่อยากจะมาช่วยกันนะครับสื่อมวลชนต่างๆก็ร่วมกันรณรงค์นะครับให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับพร้อมใจกันไปเลือกตั้งในการเลือกตั้งก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับว่าสำนักงานกกตเองมี แอปพลิเคชันนะครับ Smart Vote นะครับท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับเพื่อรับทราบข้อมูลว่าจะแจ้งเหตุของการไม่ใช้สิทธิ์ก็ดีหรือจะตรวจสอบว่าเราเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่อยู่หน่วยไหนนะครับรวมถึงข้อกฎหมายต่างๆอยู่ในแอปนี้หมดเลยครับแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับเพิ่มเติมครับเรามีแอปพลิเคชัน ตาสับปะรดครับเชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับท่านสามารถที่จะโหลดไปแอปของกกตเพื่อแจ้งเหตุของการที่ผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับผู้ทำผิดทุจริตกฎหมายเลือกตั้งก็ท่านสามารถแจ้งได้นะครับที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดครับแล้วก็ฝากเชิญชวนไปด้วยครับในจังหวัดสระแก้วเองเรามีการเลือก เพียงประเภทเดียวก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรือที่เขาเรียกกันแล้วครับว่าสจประเภทเดียวครับประเภทเดียวเรามีสามสิบคนสามสิบเขตนะครับไม่มีเลือกตั้งนายกอบจดังนั้นแล้วความเข้มข้นก็ไม่น่าห่วงนะครับเราอยากเห็นการเลือกตั้งสุจริตอยู่แล้วนะครับเชิญชวนให้มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเลือกตั้งสจท่านไปตรวจสอบรายชื่อของท่านในเขตในพื้นที่นะครับก็กกตเองภายใต้ท้องถิ่นที่มีกกตท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทางกกตเองก็สนับสนุนภารกิจของการเลือกตั้งของท้องถิ่นไม่น่าห่วงครับเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยครับ
ด้านนายอุดมพรทิพโพผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วกล่าวต่อว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วหรือสอบจ.สระแก้วซึ่งเปิดรับสมัครมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้มายื่นใบสมัครรับเลือกตั้งทั้งสิ้นจำนวน หกสิบสาม รายจังหวัดสระแก้วมีจำนวนเขตเลือกตั้งทั้งหมด สามสิบ เขตมีสอบจ.ได้ สามสิบ คนสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันทั่วประเทศจังหวัดสระแก้วตั้งเป้าหมายจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้าและมีบัตรเสียน้อยกว่าการเลือกตั้งสบจ.สระแก้วครั้งที่ผ่านมา ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ค่ะ และก็